ลูกอีสานของแท้จั่งซี้ค่ะ มันต้องฉีกค่ะ ฉีกปลาแดกปลาร้าเนาะ เห็ดดอกใหญ่ๆ จิ้มแจ่ว
นึ่งเห็ดค่ะ ใส่ใบอีตู่ค่ะ นึ่งเห็ด นึ่งเห็ดค่ะพี่น้องจ๋า จะไปกินจ้ำแจ่วนะคะพี่น้องเนาะ กินกับแจ่ว เห็ดใส่ใบอีตู่หอม
สวัสดีค่ะ สาวเดือน ชาแนลจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้สาวเดือนพามากินบรรยากาศนอกบ้านค่ะพี่น้อง ฟ้าครึ้มๆแต่เช้าค่ะ บ่ายมาเป็นแดดออกค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> จักอีหยังเนาะค่ะ เปลี่ยนหลายฤดูเด้อจ้ามื้อหนึ่ง วันนี้สาวเดือนได้นึ่งเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ นึ่งเห็ดธรรมปีค่ะ เห็ดไคร้ เห็ดหน้างัว เห็ดกอ เห็ดน้ำหมากค่ะพี่น้องค่ะ นึ่งใส่ผักกะแยงหอมๆ และผักอีตู่ค่ะพี่น้องจ๋า แจ่วปลาร้าจ้ะพี่น้อง แจ่วปลาแดก อุ้ยแมงวัน แจ่วปลาแดก ปลาแดกแม่สาวเดือน ห่อมูลมังให้จากไทยค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง สาวเดือนอันใส่อันนั้นแม่จ้ะ บักเขือเทศแม่ ใส่บักเขือเทศอันแต่สวนแม่จ้ะ แล้วมาอันจี่แม่จ้ะพี่น้องจ๋า จี่หอม จี่กระเทียม มาพี่น้อง ป๊าด แซ่บหลาย แซ่บดีค่ะ หอมผักอีตู่ หอมผักอีตู่ ผักอัน ผักกะแยงพี่น้อง หอมดีค่ะ มาค่ะ แซ่บๆกับสาวเดือน ลูกสาวข้อยบีบแตรแล้ว ข้าวเหนียวไม่มีค่ะ แต่ข้าวสวย แต่ผู้เก่า เห็ดไข่ค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดสาวเดือนเองค่ะ มาแล้วพี่น้อง ลูกอีสานของแท้จั่งซี้ค่ะ มันต้องฉีกค่ะ ฉีกปลาแดกปลาร้าเนาะ แซ่บหลาย แมงวันเพิ่นได้กินปลาแดกพี่น้อง <laughs> เห็ดดอกใหญ่ๆ จิ้มแจ่ว ผักบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ไปเรื่อย สลัด กวางตุ้งมาจากสวน สาวเดือนไปเล็มมาค่ะ คุณแมงวัน ต้องกินปลาร้าพี่น้อง หน้าฮ้อนแมงวันเยอะค่ะ ในป่าแฮ่งหลายค่ะ งามเนาะ ฉีกปลาแดกก็จะว่ามันงาม <laughs> แม่นบ่จ้ะ เมื่อวานสิบ่มีหนอน มีอยู่ค่ะ กินคือเก่า มันตายแล้วเนาะพี่น้อง แจ่วบักเขือเทศใส่ปลาแดก อร่อย อร่อยแซ่บนัว หอม มันบักกะแยง ใส่อันพร้อมไปเนาะ ใบมะกรูด ดอกเห็ดข่อย ขาบักใหญ่เลยจ้ะ เห็ดไข่ น้องเอ้ย เจ้าบ่เห็นปลาร้าข่อยเนาะ วางนี่เนาะค่ะเนาะ ครับ พี่น้องเขาบ่เห็นอีหยัง แสงแดดหลาย ป๊าด คุณแมงวัน แซ่บเนาะ กินแบบนี้แซ่บ ก็เริ่มบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง เฮ็ดหลายอย่างค่ะ สิกปลาแดก ปลาแดกนำข่อยบ่พี่น้องเอ้ย แค่บักเขือเทศ น่ะ ดอกละคำ แล้วหนังมันจะหวานเลยพี่น้อง ดอกดำๆ ดอกน้ำตาล จักสองมื้อค่อยเข้าไปพี่น้อง เห็ดกำลังขึ้นอยู่ค่ะ นั่นปลาซิวเลยพี่น้อง ปลาซิวแก้วยาย แล้วป่นมาให้ข่อย เห็นบ่ ปลาแดกปลานิล แล้วสับให้ข่อย ตอน ก็เตรียมมาให้ข่อยดีดีค่ะแม่ข่อย ย้านลูกอดเนาะค่ะเนาะ พ่อกับแม่ก็ได้ แล้วก็ห่อดีดีเลยพี่น้อง ห่อใส่ห่อผ้า แบบ เอาละจ้ะ คนแมงวันคือหลายจ้ะ กินข้าวนำพี่น้อง มันบ่แซ่บท้อง ถ่ายย้อนแสงมันขาวค่ะ ก็เลยถ่ายมาทางอพาร์ตเมนต์เขาเจ้า แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อาหารอีสานบ้านเฮานี่แหละแซ่บพี่น้อง คุยปลาแดก ดอกเห็ด ดอกเห็ดคุยปลาร้า ดอกละคำ คุณแมงวัน หอมผักกะแยงค่ะหนึ่งใช่ เมื่อกี้แดด บัดนี้ครึ้มแล้วพี่น้อง จักหนาวจักฮ้อนเด้อพี่น้อง ตามฤดูค่ะ ฝนหนาวฮ้อน หอมผักอัน ไปตัวผักแห้งเข้ากัน ตีกันเนาะค่ะเนาะ แจ่วก็แซ่บ เฮ็ดแบบนี้แซ่บเลยพี่น้อง แกงก็แซ่บอยู่ กินดูแล้วก็เบื่อเนาะค่ะเนาะ แซ่บตรงนี้ค่ะ ฉีกปลาแดก แซ่บปะ แซ่บหม่องฉีกปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอด ติดมือดีหยังปลาแดก ติดมือหอมฉุนเลย ดูดมือ เมนูนี่ดูดมือดีขนาดเลยพี่น้อง แจ่วปลาแดกสาวเดือนแซ่บแซ่บเนาะ ว้าว เฮ็ดเองแซ่บเองเนาะพี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะ เดี๋ยววันหลังสิตำสูตรให้เบิ่งค่ะ แซ่บ แจ่วปลาร้าอย่างเงี้ย เผากระเทียม เผากระเทียม เผาบักเขือเทศเนาะค่ะเนาะ สีกบ่ได้พี่น้องเอ้ย ปลาซิวแก้ว น้องเอ้ย ข้อยแซ่บหลายก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ลุยมือค่ะ ใส่มือเด้อจ้ะ ยังแซ่บเมนูเนี่ย <laughs> บองชู ย่าข้อยมาเบิ่ง ก็บ้าตะเจียวกับหลาน ขออนุญาตกินมันอิ่มก่อนนะ คลิปมันยาวเนาะค่ะเนาะ เอาเลยพี่น้องจ๋า ป๊าด แซ่บอีหลีจ้ะ โดยเฉพาะแจ่วปลาแดกสาวเดือนแซ่บคักอีหลีจ้ะ เบิดแนวสิเว้า มันแซ่บอีหลีค่ะ แล้วแต่ใบบักกรูดล่ะพี่น้องจ๋า สาวเดือนก็ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางยูทูบแล้วก็แฟนเพจให้ด้วยจ้ะเด้อ สาวเดือนแฟนเพจแล้วก็สาวเดือนชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ เมนูนี้ <laughs> ยั่วแมงวันหลายขนาดเลยพี่น้อง ทั้งเห็ดนี่ก็คาวเด้อพี่น้อง สังเกตดีๆเลยค่ะ เห็ดคาวเด้อค่ะ ใบปลาแดกบาดนี้ว่า มาเป็นฝูงเลยค่ะ บ่เคยเห็นหลายปานนี้ ไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ